คุณผู้ชมไปเบิงบรรยากาศของจังหวัดอำนาจเจริญกันแน่นะคะ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีเรื่องของเสน่ห์เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้านหมอลำค่ะ ซึ่งในงานฮีต12 และก็งานประจำปีของจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นมีการจัดประกวดนะคะ โดยทางสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญ มีการจัดประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ หมอลำภาคประชาชน เป็นการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ที่บริเวณสนามด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ โดยสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญ ได้มีการจัดประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำภาคประชาชน ในงานประเพณีฮีต 12 และก็งานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นการสืบสานส่งเสริมและก็เรื่องของการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นการหารายได้และก็ค่าใช้จ่ายเรื่องของกิจการสาธารณกุศล ดำเนินกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ ในการบรรเทาทุกข์และก็ซอยเหลือราษฎรที่ประสบภัยต่างๆ ในจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีทางพันเอกถาพล อ้อช่อยภูมิรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในการเปิดงาน และก็มีนางยานีนาถเข็มนาค สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และก็มีนางแดงกองมา สมาชิกวุฒิสภา พร้อมโดยส่วนราชการ และก็ประชาชนนักท่องเที่ยวร่วมชม และก็ร่วมเชียร์ผู้เข้าประกวดเป็นจำนวนมากค่ะ
โอ้โฮ
ซึ่งการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งในเทื่อนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 14 ทีมนำกันค่ะ ที่ขึ้นประกวดนะคะ ผู้ที่ร้องวังหันเนี่ยนะคะ เป็นคนมาจากบ้านปลาขาวเด้นะคะ ผู้ชายวังหันบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ที่เท่าใดเนาะ เดี๋ยวคงจะมาอัปเดตกันค่ะ ซึ่งก่อนการประกวดก็มีการแสดงจากวงโปงลางเทพมงคล โรงเรียนเทศบาล 1 วัดเทพมงคล และก็มีการร้องเพลงจากศิลปินชื่อดัง คนจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นคนอำนาจเลยค่ะ คนนี้เพิ่นชื่อว่ากุ้งตัวค่ะ
แม่นบ่คะ นั่งอยู่นี่บ่
กุ้งนภาพร บ่แม่น กุ้งสุภาพรสายรักนะคะ คนนี้ที่เพิ่นร้องเพลงผัวมาผัวมาก็ดีแล้วนี่ ผู้นี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีคุณแม่อังคณา คุณชัยนะคะ เพิ่นก็มาในงานนี้ สาวอุบลรอรักนะคะ คุณแม่อังคณา คุณชัยก็ไปคือกันนะคะ
ค่ะ ก็สมชื่อเนาะ สมชื่อ
ถือว่าเป็นดินแดนเมืองหมอลำอีหลีนะคะ แล้วก็ผู้เข้าประกวดแต่ละคนเนี่ยก็คือเป็นแบบว่ามีแต่มืออาชีพทั้งนั้น
คือเบิ่งจากภาพแล้วคุณผู้ชมก็คงสิคิดตามกันว่า โอ้ เพิ่นจ้างศิลปินมาแต่ไส
ผู้ที่ร้องนี่
การออกลวดลาย
ผู้ที่ร้องตอนนี้ก็กำนันตำบลปากขาวตัวค่ะ
บ่ค่ะ
มีแต่หมอลำเด้อค่ะงานนี้